ต่างชาติชอบ คนไทยขายแค่วิวนะครับแม่นความจริงนะครับที่ บางคนบอกว่าคนไทยขายแค่วิวก็รวยนะครับจริงครับพี่น้องเบิงขายแค่วิวน้ำเจ้าพระยาก็รวยนะครับ ป๊าดเอเชียทีคแทบแตกครับพี่ เยอะจริงครับเบิง เข้าทางคนไทยแล้วเข้าทางคนไทยแล้วแบบนี้นักท่องเที่ยวมา เต็มเลยนะครับ ตรงนั้นได้ยินข่าวมีแต่โกงกับโกงนะครับโกงนักท่องเที่ยวแต่ว่ามาเมืองไทยมีแต่ความสุขทำให้บรรยากาศเลยเกิดเป็นแบบนี้นะครับป๊าดออนซอนออนซอนนักท่องเที่ยวเมืองไทยนะครับ เที่ยวไทยเงินไม่รั่วไหลนะครับไม่โดนโกงไม่โดนเอาเปรียบนะครับต่างชาติชอบมากๆเลยนะครับล่าสุดนะครับ เอเชียทีคเป็นแบบนี้แล้วเป็นแบบนี้แล้วป๊าดตะซอน สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC บ่าวกิแหล่ง Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่นะครับพี่น้องถนนเจริญกรุงนะครับตรงกันข้ามกับ ซอย95นะครับหรือว่าต่อหน้า สถานที่ท่องเที่ยวเอเชียทีคนะครับบ่าวกิแหล่งก็สิอัปเดตนักท่องเที่ยวให้พี่ๆได้รับชมนะครับ คลิปวิดีโอนี้ถ่ายเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 นะครับ บ่าวกิแหล่งสีพาพี่ๆนะครับไปอัปเดตสถานท่องเที่ยวเอเชียทีคว่านักท่องเที่ยวจะเยอะไหมนะครับพี่น้องชาวต่างชาติยังให้สนใจกับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้บ่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนนะครับหรือว่า ช่วงฤดูฝนนักท่องเที่ยวยังจะคงชื่นชอบสถานที่เมืองไทยบ่นะครับ บางวันก็ฝนตกบางวันก็แดดออกนะครับแต่ว่าสังเกตนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังหลั่งไหลขึ้นมานะครับ ที่จะไปตรงลานจอดรถตรงนั้นนะครับน่าจะรถทัวร์จอดรอตรงนั้น เบิ่งครับพี่ทุกท่านออกมาแล้วนะครับเต็มหน้าถนนนะครับ ตอนเย็นของวันพุธนะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับพี่ๆทุกท่าน เห็นได้นักท่องเที่ยวกำลังทยอยออกทยอยเข้านะครับ แล้วบอกที่หลังที่พาพี่ๆเข้าไปข้างใน มาเบิ่งนำกันนะครับ บอกที่หลังก็บอกเป็นเวลานานแล้วนะครับที่บ่ได้มารีวิวสถานที่ท่องเที่ยวเอเชียทีคให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ตรงทางเข้าซอย2นะครับ น่าจะมีการเปลี่ยนไปนะครับบอกที่หลังมาตั้งแต่นะครับที่เพิ่นเอาทุ่งมาเลี้ยงรายไว้ตรงนี้นะครับ มาตรงนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับสถานที่ เปลี่ยนใหม่นะครับแบบไม่มีธุงมาปัก ธุงที่เทียมเท่านะครับไม่มีแล้วนะครับเพิ่นเอาออกหมดแล้ว สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เยอะมากๆนะครับช่วงเย็นนะครับเบิ่ง นี่คือเดินจาก ถนนเข้าสู่สีท้ายสู่เสาชิงช้านะครับหรือว่าชิงช้าสวรรค์นะครับ เที่ยวเยอะมากๆนะครับพี่น้องทุกซอยเลยเบิ่งซอยนี่ก็ เต็มนะครับเดินวนไปวนมานะครับกำลังทยอยหลั่งไหลนะครับ บางคนก็อาจจะไปซื้อตั๋ว ลงเรือดินเนอร์นะครับ มาแล้วมาแล้วทางนั้นนะครับส่วนใหญ่ตรงนี้เป็นชาวฝรั่งนะครับหรือว่า หน้าตาคล้ายๆชาวเยอรมันรัสเซียไปแบบนี้นะครับ โซนยุโรปนะครับออกมาหลายนะครับทางนี้ โซนยุโรปมาหลายนะครับพี่ๆทุกท่าน โอ้กำลังทยอยมานะครับป๊าด โอ้โหจุดตรงนี้บอกไว้เลยนะครับช่วงเย็น แน่นแล้วนะครับ เบิ่งครับ หลั่งไหลหลั่งไหลนะครับบางคนก็ ซื้อตั๋วขึ้นนะครับ บางคนก็มาถ่ายรูปนะครับจุดเช็คอินนะครับ ที่ไม่มีวันเงียบเหงาจริงๆนะครับสวยงามอลังการนะครับผม ป๊าดแต่มาฮอดมาถึงแล้วก็ต้องได้เช็คอินนะครับ ถ่ายรูป ไปให้เพื่อนๆได้ดูความสวยงามของเมืองไทยนะครับรู้สึกว่าเพิ่นทำสีใหม่แล้วจุดตรงนี้ ทำสีใหม่หมดนะครับใหม่ไปหมดทั้ง ใหม่ไปหมดเลยนะครับเพิ่นทำสีใหม่ครับพี่ๆทุกท่านโอ้สวยงามสวยงามนะครับเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างดีนะครับ แต่ละซอกแต่ละมุมนะครับเบิ่งข้างนั้นก็ทยอยมาโอ้ยหลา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 ย เอาไปเบิ่งนำกันนะครับ ตรงท่าเรือจะเยอะขนาดไหนนะครับ อ๋อแต่เมืองไทยปังไม่แผ่วนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้ก็รองจากไอคอนสยามนะครับ เป็นศูนย์รวมของชาวต่างชาตินะครับ มีครบจบที่เดียวครับมีทั้งอาหารมีทั้ง เพลินหูเพลินตานะครับชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้นะครับ เขื่อนชิงช้าสวรรค์ก็ได้นะครับมีบ้านผีสิงพร้อม เบิ่งหลั่งไหลมาแล้วทางนั้นป๊าด สวยงามสวยงามสวยงาม เอเชียทีค นี่ก็คือมีบ้านผีสิงนะครับโอ้ย เด็กก็อยากเข้าชมนะครับ ผีสิงเห็ดกระเดวกระเดวกระเดวอยู่นะครับโอ้โห ผู้ใดชอบความสยดสยองนะครับ เขาไปเที่ยวเขาไปเล่นกันได้ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่เล่นสำหรับเด็กนะครับผู้ใดที่พาลูกพาหลานมาก็ มาเล่นตรงนี้นะครับ ให้เบิ่งเรือดินเนอร์นำกันว่าจะคึกคักขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็ทยอยลงมาใกล้จะถึง จุดที่ว่ายอดฮิตแล้วครับ บ่าวกิแหล่งมานะครับไม่ว่าเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันไหนๆนะครับก็รู้สึกว่า สถานที่เมืองไทย คึกคืนรื่นเริงนะครับเต็มเห็นบอกครับวันพุธนะครับพี่ๆนี่ไม่ใช่วันที่ว่า เบิ่งนี่คือวันทั่วไปนะครับไม่ใช่วันหยุดนะครับ สถานที่เอเชียทีคนะครับเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ครับพี่ๆโอ้โห เยอะนะครับ เมืองไทยปังไม่แผ่วเบอร์หนึ่งของโลก ว้าวแต่นะครับ แล้วบอกพี่แฉ่งสีรอแป๊บหนึ่งนะครับให้พี่ๆได้รับชมเหมือนกันนะครับนักท่องเที่ยวเมืองไทยนะครับ เอเชียทีคริเวอร์พอยต์นะครับวันพุธเป็นแบบนี้แล้ว ป๊าดเตออ่อนซ่อนอ่อนซ่อนนะครับบอกแหล่งคิดว่าเต็มแต่ไอคอนสยามนะครับ เอเชียทีคก็เต็มเหมือนกันนะครับพวก ตัวนั้นกำลังไหลขึ้นมาจากเรือแล้ว โอ้เยอะแยะมากมายเพราะว่าเมืองไทยหลากหลายสไตล์ในการท่องเที่ยวนะครับ นั่งรถนั่งเรือก็ได้นะครับสบายสบายแต่ตอนนี้นะครับ ชาวต่างชาติชอบ คนไทยขายแค่วิวนะครับแม่นความจริงนะครับที่ บางคนบอกว่าคนไทยขายแค่วิวก็รวยนะครับจริงครับพี่น้องเบิงขายแค่วิวเจ้าแม่น้ำเจ้าพระยาก็รวยนะครับ ป๊าดเอเชียทีคแทบแตกครับพี่ เยอะจริงครับเบิง ชาวต่างชาติเยอะแยะมากมายนะครับ โอ้นี่เป็นวันพุธนะครับพี่ๆไม่ใช่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็ยังขนาดนี้ ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์จะขนาดไหนนะครับ ขณะนี้นะครับ เวลาใกล้จะทุ่มหนึ่งนะครับ จะเห็นนะครับป๊าด เยอะแยะมากมายนะครับต่อแถวลงเรือหลั่งไหลหลั่งไหล โอ้โห สุดยอดความอลังการของเมืองไทย เยอะสุดนะครับ เดี๋ยวบอกกันแหล่งสิพูดว่าท่าเรือแตกอีกแล้วนะครับแบบนี้ เบิ่งฟ้า ท่าเรือแทบแตกนะครับเมืองไทยขายแค่วิวก็รวย เกินเลเวลครับพี่ๆทุกท่านนะครับนี่คือวันศุกร์นะครับยังขนาดนี้ เบิ่ง สถานที่เมืองไทย
不知道是不是后面那张，因为名字就是后面那张。
อาจจะวุดวัดวุดวัดก็ต้องขออภัยนะครับพี่ๆทุกท่าน คนมันเยอะนะครับบางทีมันก็เดินลำบากเนี่ย เบิ่ง โอ้ชาวไทยและต่างชาติเต็มอยู่นี่เลย ทางนั้นนะครับเบิ่ง ว้าวแต่หลั่งไหลหลั่งไหลหลั่งไหล นักท่องเที่ยวเมืองไทยมากันแบบไม่ขาดสายนะครับ นี่คือเป็นชาวน่าจะญี่ปุ่นเกาหลีนี่แหละครับฟังเสียงนะครับ ทางนี้ กำลังทยอยลงเรือนะครับ ปีนี้นะครับ30 ล้านขึ้นแน่นอนนักท่องเที่ยวเมืองไทย เห็นแบบนี้นะครับ คนมาเยอะๆแบบนี้พี่น้องทางบ้านเห็นก็น่าจะมีความภูมิใจแล้วก็ มีความสุขมากๆนะครับ ก็คือนะครับคนไทยช่วยกันทุกแผนกนะครับจนทำให้การท่องเที่ยวไทยประสบความสำเร็จนะครับเบิ่ง ฟ้าแต่หลายคนก็เช็คบิลถ่ายรูปนะครับเบิ่ง นี่คือเป็นชาวอินโดนีเซียนะครับ ของโฮกันใหญ่เลยนะครับประทับใจเมืองไทย หลั่งไหลกันมาแบบนี้แล้วนะครับออกมาสองขาเต็มหมด อินโดนีเซียประทับใจนะครับ มาไทยครั้งแรกไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ เบิ่งทางนั้น ยิ่งหลั่งไหลมาแน่นะครับ
ห้ามถ่ายครับ ไม่ถ่าย
<laughs> ยิ่งหลั่งไหลมาแน่นครับว้าว เยอะแยะมากมายเลย
ไม่ถ่ายครับไม่ถ่าย
<laughs> ถ่ายแล้วแหละแต่พี่ๆทุกท่านเอ้ยนะครับเบิ่ง ออนซ่อนออนซ่อนนะครับ คนไทยร่วมใจกัน ทำธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับ กว่าจะ มีนักท่องเที่ยวแบบนี้นะครับคนไทยก็ผ่านประสบการณ์มากมายนะครับไม่ใช่ มีแต่โกงเหมือนบางที่นะครับที่ว่า ได้ยินข่าวโกงนั่นโกงนี่นะครับโอ้ยแบบนั้นก็ เข้าท่าคนไทยเลยนะครับแบบนี้นะครับพี่น้องเข้าทางเมืองไทยนะครับ ยิ่งโกงคนยิ่งไม่ไปนะครับต่างชาติหลั่งไหล กันมาพี่หมดแล้วนะครับเบิ่ง ป๊าดเตอนะครับ ทางนี้มาแล้วมีความสุขนะครับ ไม่โดนเอาเปรียบนะครับ ก็ทำให้บรรยากาศเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห ต่อแถวกันยาวเหยียดออกมานะครับ เที่ยวแบบมีความสุขนะครับ คนไทยเอาใจใส่ทุกด้านนะครับ อำนวยความสะดวก ก็บ่เอาเปรียบนะครับ ก็เลยทำให้ภาพบรรยากาศแบบนี้ อีกอย่างนะครับ เมืองไทยก็หลากหลายนะครับพี่น้อง หลากหลายเทศกาล หลากหลายสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็การเดินทางสะดวกสบายนะครับ เริ่มทำให้ภาพบรรยากาศเป็นแบบนี้ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ บ่าวกิแหล่งก็มาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมส่ำนี้นะครับ ก็เห็นได้สถานที่เมืองไทยนะครับ ไม่ว่าวันไหนๆก็เต็มเหมือนเดิมนะครับ ถ้าชื่นชอบในคลิปบ่าวกิแหล่งก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไป สำคัญนะครับ พี่น้องสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับ สนับสนุนบ่าวกิแหล่งโดยการกดแชร์ออกไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ